น้อยนะชูหยุนเริ่มแรกมาแกก็ทำลายคำสาปของอาจารย์ฉันหลังจากนั้นฉันก็ส่งนักฆ่ามา2 คนแต่ว่าพวกเธอนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วตอนนี้แกน่ะยังฆ่าสาวกขั้นปรมาจารย์ของสำนักเราอีกตั้ง3 คนแค้นนี้น่ะฉันจะต้องชำระมันด้วยเลือดของแก ไอ้หน้าบากสำนักดาบเนี่ยก็เพราะว่ามันทรยศต่อประเทศชาติยังไงล่ะถึงได้ถูกขับไล่ออกไปน่ะ และตอนนี้ก็ยังจะส่งคนกลับมาสร้างเรื่องอีกพวกแกเนี่ยช่างใจกล้าจริงเชียวนะถ้าแกน่ะยังไม่ใส่หัวไปตอนนี้แล้วก็นะฉันเองก็จะไม่ลำบากใจหรอกนะถ้าจะฆ่าเพิ่มอีกสักคนนะ อือหือแกไอคนสารเลวเอ้ยอย่า เฮ้เคล็ดวิชาจิตอย่างนั้นเหรอเหมือนจะเป็นวิชากระหายเลือดของสำนักเสี่ยโม่สินะ แต่ก็นะในโลกเซียนน่ะสำนักเสี่ยโม่และสำนักไทจีนั้นมีสถานะเทียบเท่ากันแต่ว่าลูกศิษย์ในสำนักของพวกเขาน่ะบ้าบ้าบอบอเดี๋ยวก็โมโหเดือดเลือดคลั่งพอคลั่งนานๆเข้าแล้วก็จะสูญเสียความรู้สึกนึกคิดและยังมีความมุทะลุเหมือนวัวบ้า สำนักเสี่ยโม่นั้นจึงต้องเชิญศิษย์จากสำนักหลิงเป่านั้นไปซ่อมแซมอาคารอยู่บ่อยๆ ในเมื่อเป็นวิชาของสำนักที่คุ้นเคยถ้าอย่างนั้นก็ง่ายสิขั้นแม่ทัพอย่างนั้นเหรอฉันจะฟันแม่ทัพหัวแบะให้พวกแกเห็นเดี๋ยวนี้แหละ อือหือถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็นะตายไปซะไอ้คนจิวหงอย่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันก็จะแสดงวิชาเคล็ดจิตไทจีถึงทีที่ฉันน่ะจะให้แกดูเป็นขวัญตาบ้างก็แล้วกัน เอาละนะเฮ้ยยา อะไรกันเนี่ยเป็นไปได้ยังไงกัน เป็นยังไงบ้างล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เอื้อ มันยังไม่จบหรอกเฟ้ย เดี๋ยวนั่นมันอะไร รับนี่ไปซะหังแปดทิศยา ปราบปราม โอ้โห มันช่างรุนแรงเหลือเกิน จบแล้วสินะพวกแกน่ะก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ฮะครูชูเขาไม่ใช่คนแล้วแบบนี้เขาน่ะต้องเป็นเทพแน่ๆเลยฮู เอ๋ ช่วยด้วยสิคนกำลังจะจมน้ำฉันน่ะกำลังจะตายอยู่แล้วช่วยด้วย เฮ้ ไม่เป็นอะไรนะครับครูชู เฮ้อกะจะเท่สักหน่อยเสียฟอร์มหมดเลยประมาทไม่ได้จริงๆนั่นแหละถึงผลลัพธ์นั้นจะออกมาดีก็เถอะแต่ก็ใช้แรงไปมากพอควรเลยแค่ทีเดียวก็หมดแรงซะแล้ว เอาละเอาละจบเรื่องแล้วควรจะทำอะไรก็ทำเถอะสองคนนี้น่ะฉันยกให้พวกนายจัดการ อะไรนะชูหยุนแกคิดจะทำอะไรฆ่าคนน่ะมันผิดกฎหมายนะเฟ้ย นะนี่นะมาคิดถึงกฎหมายอะไรตอนนี้ที่ตอนที่พวกแกทำน่ะทำไมไม่คิดเมื่อกี้น่ะยังปากดีอยู่เลยไม่ใช่หรือยังไง ไม่นะใครก็ได้ช่วยฉันด้วยสิ และเวลาก็ได้ผ่านพ้นไป นี่นายน่ะกลัวฉันขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ครับผมก็แค่คิดถึงวันนั้นที่ร้านคาราโอเกะครูชูเนี่ยออมมือไว้ให้ผมมากจริงๆนะครับ แต่ว่าเราก็คงจะดูถูกจอมยุทธของโลกนี้มากเกินไปสินะ สำนักเซียนก็ก่อตั้งมาเป็นพันปีคนที่เรียนรู้และส่งต่อเคล็ดวิชามาก็คงจะมีไม่น้อยแถมก็ยังมีคนที่เรานั้นสู้ไม่ไหวอยู่อีก ถ้าพญายมถูกมนุษย์ฆ่าตายบนพื้นโลกก็คงจะตลกแย่นะสิ แต่จากความเร็วของการฝึกฝนของเราในตอนนี้น่ะถ้าอยากจะไปถึงขั้นเทวะก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายปีแบบนี้นะคงไม่ดีแน่ฉันน่ะคงจะต้องสร้างอาคมเวทจริงๆซะแล้วสิ คฤหาสน์เฉียงหลงสถานที่อาจจะดีก็เถอะแต่ก็ไม่มีหินแร่ทิพย์เลยถ้าพูดถึงหินแร่ทิพย์แล้วก็นะตระกูลของผอ.ซินเนี่ยมีเหมืองอยู่ไม่ใช่หรือยังไง มีความคิดดีๆเข้าแล้วสิ <laughs>